อืม อ้าต้องเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าป้าลุงไปสู่ๆทุกคนเด้อจ้า
หน่อไม้ ยาวหมดแล้ว
ยาวไปแล้ว เป็นกอเหรอ
อืม ผูกพายหน่อไม้ก่อน
อืม
ลูก
เนาะ สำขา
ยาวบ่ สิเฮ็ดให้ได้กินน้อง
มันยังกินได้แต่เป็นเป็นแบบนี้ล่ะ จนเป็นกอเลย อ๋อ คือมีน้ำ ฮะ หน่อไม้คือมีน้ำบ่ มีเกล็ดน้ำน้ำใด
บ่
อะไร
อุ๊บบ่ ถ่ายมุมใดน่ะ
อืม
มุมแคบอีกแล้ว
อืม
มุมกว้างๆลูกมันเห็นกว้างๆ
เอามุม มุมกว้าง
อืม
อืม
อึ๊บ ตุ๊ก
ต้องใช้เด้ น้ำ อืม หน่อไม้คือมีน้ำ
อืม
เอามา
ข้างเฮือนเฮาก็หน่อไม้ทานหมอนะก็ ยาวบ่
มีอย่างมั้ง
เชิญเขามาเอา
เนี่ยมันมันจะเกิดอีกแล้วตอนนี้
อืม
อืม อืม มันจะเอาจากนอน อ๋อ
แม่ลูกสาวเสียมมาเนาะ
เอาเสียมมากับบ่ได้ใช้เสียม
อืม
ได้ใช้มีดอิโต้แทน
ตัดให้มันแตกเลย แห้งตัดแห้งออกนะไม่
อืมยุงกัดดูดุ
นี่บ่ แก่บ่หรืออ่อน หืม
อิหยัง
โอ้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไปหาไก่
ก็เดียว
แต่ว่าอยากไปหาหน่อไม้อันนั้นอยู่ดอก หน่อไม้ธรรมชาตินะอยากไปอยู่
ก็เดียวได้บักหลาย นั่นนี่หน่อไม้เราปลูกบ่
อ่ะ ก็แม่ปลูกคนได้สะลูก
เออแม่น มันต่อตอนเราเอา แนวมันมาปลูกค่ะ มันแนวมันคือน้อยแท้ซะ
มันก็ออกหน่อออกแม่เผยพันธุ์ลูก
มันออกหน่อผัดหน่อบักใหญ่บัดนี้ คือคนละพันธุ์กันนี่ ตัวแนวมันผัดน้อยแท้กอมันน่ะ
พ่อ
พอแล้วบ่ หรือสิเอาอีก
พ่อเราบอก
อีแม่กินเบิดบ่ล่ะ อืม
สามหน่อ กินแมงแม่จะไปเห็ดอันนั้น เห็ดมก เห็ดหนอสมนะ
ถึงเธอเธอ แต่ตัดมาหลายบ่พอใส่กระปุกเด้อแม่ กระปุกล้น อืม
เขาบอกมันง่ายตายกัน
จักเลย ให้แม่จีกออกมาสิเจีย
ไป
พอแล้วสามหน่อ
บอกเอาเลย ไม่ได้นะ
อืม
สันก่อน
อืม อืมอืม อืม
ไป หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก พี่น้องตัวมันพ่นออกมาใหม่มันวะ
อืม ตัวหน่อยแม่ตัดไปนี่ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะ
แม่ว่าสิเอาเอาเสียมมาขุดห่อขาวมัน ไปบ่มีดอก
อืม
เป็นไง โอเค
อืม หญ้าขึ้นเบิด อืม ก่อน
เอามันอยู่บ่
พอละมั้งแม่เต็มคุละ
นั่งอยู่บน นอนนอนนอนใหญ่ มีกระดองก็ใส่ด้วย
อืม
เอาได้ใช่ไหม แม่บ่อยากให้มันอันนั้นนะลูก เองมันตีใส่แบบลำมัน ครับเพิ่มไปว่า
ตัวนี้บ่แม่ ตัวที่แม่ว่ามัน หน่อใหญ่ค่ะ
มันหนีบข้างในผมอยากให้มันหนีบเอาออกมาโลด
อืม
เอาสบาย
ยอดมันสิผักเห็ดหมก อันนี้เห็ดหน่อส้ม บ้องมัน
แม่แม่อีกตัวหนึ่งมันไปใส่
ไปเทอาหารให้มันบ่แมวนี่
เท่แล้ว บ่เห็นตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ
แมวตัวลายฮะ
อืม
มันติดผู้บ่าวมันไปนำผู้บ่าวมันบ่จัก
อืม เห็นแต่ตัวดำ
เก็บออกเด้อบางอย่างนำกระโปรงฮะลูก
อืม
เจ้าถ่ายลายปานใดเลยลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ไปเบิ่งน้ำตู้สุภาเด้อลูก